สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วิชากระสุนคต 1 ใน 4 วิชาพุทธาคม ที่มีอานุภาพร้ายแรงจนห้ามถ่ายทอดต่อ กระสุนคตบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินหรือได้ฟัง หรือแม้แต่ได้รู้จักมาจากหนังเรื่องขุนพันธ์กันบ้างแล้ว แต่เป็นวิชาที่มีมานานแล้วนะคะวิชานี้ วิชากระสุนคตนี้คือ1 ใน 4 ยอดวิชาที่มีเรื่องเล่าว่า เป็นวิชาที่หลวงปู่ศุขไม่สอนให้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ซึ่งไม่ว่าวิชาอะไร หลวงปู่ก็จะถ่ายทอดให้ท่านจนหมดเปลือกไม่หวง เว้นอยู่4วิชาพุทธาคมนี้เท่านั้น ซึ่งท่านได้ถูกห้ามจากครูบาอาจารย์ของท่านมิให้ถ่ายทอดต่อให้ผู้อื่นเด็ดขาด เพราะหากตกไปอยู่ในมือของคนผิด จะทำให้เกิดหายนะได้ และเป็นการสร้างบาปมหันต์ วิชาที่1ก็คือกระสุนคตหรือว่าวิชาทางคตค่ะ ซึ่งหลวงปู่ศุขท่านได้แสดงวิชานี้ให้แก่ท่านกรมหลวงชุมพรดู โดยการยิงปืนนัดหนึ่งลงบนใบบัวในสระน้ำ แต่ปรากฏว่าใบบัวทุกใบเกิดรูที่ถูกยิงขึ้นเช่นกันทั้งหมด วิชานี้เรียกได้ว่าสามารถใช้กระสุนนัดเดียว แต่ว่าสามารถกวาดล้างได้ทั้งกองทัพเลยทีเดียว และกระสุนคตที่เล็งปืนยิงไปข้างหน้า แต่กลับถูกศัตรูที่อยู่ด้านหลังได้ โดยไม่ต้องหันกลับไปเล็งเลย ปัจจุบันวิชาเกี่ยวกับกระสุนคตยังมีพระประหลัดอิ่ม หรือพ่อท่านอิ่ม แห่งวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญในการใช้ธนูกระสุนคตจนเป็นที่กล่าวขวัญถึง พ่อท่านอิ่มเคยเล่าให้กับผู้ใกล้ชิดฟังว่า สมัยก่อน ท่านจะยิงกระสุนคตเพื่อสั่งสอนเณรที่ซนๆ ไม่ว่าจะไปแอบไปซ่อนไปหลบอยู่ที่ไหนก็ไม่มีรอดพ้น จะหนีไปอยู่บนต้นไม้ ข้างโบสถ์หรือซ่อนตัวในกุฏิมิดชิด ท่านก็นั่งอยู่ที่ห้องของท่านและยิงไปหาได้ท่านใช้เพื่อปรามความซน ไม่ได้ยิงเพื่อทำร้ายหรือทำลายค่ะ เคยมีคนไปขอเรียนวิชากระสุนคตกับท่าน แต่ท่านไม่สอนให้และบอกว่า ถ้าฆราวาสเรียนสำเร็จจะเข้าบ้านใครไม่ได้ ไฟจะไหม้บ้าน นอนพักใต้ต้นไม้ไหนก็จะไม่ออกผล ถ้าเดินลงในนาข้าว ข้าวก็จะตายไม่ออกรวง ด้านละ7แถว มันเป็นวิชาร้อน แต่ถ้าเป็นพระเรียนได้ไม่เป็นไร เพราะมีผ้าของพระพุทธเจ้าคลุมไว้แล้ว ท่านบอกว่าครูบาอาจารย์สั่งไว้ ห้ามสอนต่อ ถ้าไม่พบคนที่มีบุญจริงๆ กระสุนคตมีความเชื่อกันว่าเป็นเทพศาสตราในตำนาน หนึ่งในวิชาที่สืบทอดกันมายาวนาน เป็นวิชาที่พิสดารสืบทอดมาจากตำราพิชัยสงคราม ที่ชื่อว่าธนูเพธา เป็นแขนงหนึ่งของการใช้ธนูหรือศร ที่เรียกกันว่าธนูรเวท เป็นพระเวทที่มีคุณวิเศษมาก สามารถชนะได้แม้แต่เทวดา ในตำราระบุไว้ผู้ที่สามารถสร้างกระสุนคตและสร้างคันธนูได้ ต้องรอบรู้ในสรรพเวทวิทยา และมีพลังจิตแน่วแน่ จึงจะสามารถทำได้โดยสำเร็จ กระสุนคตหรือธนูคตนั้น ตามตำราที่ต่างๆ จะมีการทำและวิธีการที่ไม่ต่างกันมากนัก ทั้งวัสดุอุปกรณ์และคาถากำกับ การทำคันกระสุนตามตำราต้องหาไผ่สีสุกตายพราย และถ้าเป็นกางกอแล้วก็ยอดด้วนจากถูกฟ้าผ่าด้วยยิ่งดี เชื่อกันว่ามีอาถรรพ์แรงและก็มีคุณวิเศษในตัวมาก ส่วนรังกระสุนก็จะถักด้วยหวายและไม้ไผ่ที่เหลือ ขึ้นสายลงอักขระปลุกเสก สำหรับการทำกระสุนก็จะมีอยู่ด้วยกัน3วิธีค่ะ 1ก็คือใช้ขี้ผึ้งรังร้างมาผสมกับผงอาถรรพ์ 2. ปั้นกระสุนดิน มีดินจอมปลวก ดินรังหมาล่า ดินในปล่องไผ่ ดินโป่ง สะเก็ดดาว เศษไม้ฟ้าผ่า ผงไม้กาฝาก108 ผงอักขระ ณธนูทอง หรือพระอาจารย์บางท่านก็ใช้เพียงดินเหนียวธรรมดา แต่ขณะที่ปั้นก็ภาวนาคาถากำกับ และปั้นจนกว่ากระสุนจะแห้งคามือจึงจะใช้ได้ 3. คือกระสุนปลอด กระสุนชนิดนี้เป็นกระสุนที่วิเศษที่สุด ใช้รบได้แม้กระทั่งเทวดา การทำก็ต้องไปพลีดักปลอดตามโบสถ์ตามถ้ำ ปลอดป่า ปลอดดิน นำมาผสมกันแล้วไล่โทษไล่พิษปลอดออก จากนั้นก็ใช้อาคมกับพลังจิตกำกับปลอดให้แข็งตัวเป็นเม็ดก้อนกลม ถือว่าเป็นสุดยอดกระสุน ครบทั้งเครื่องป้องกันและทำลายล้างศัตรู เพียงนำกระสุนปลอดพกติดตัวก็เป็นเครื่องรางป้องกันตัวได้แล้วค่ะ และเมื่อได้ทั้งคันกระสุนและลูกแล้วก็จะนำมาลงอาคมปลุกเสกตามฤกษ์จนมีนิมิตว่าคันกระสุนพลิกได้ดังมีชีวิต จึงจะถือว่าปลุกเสกสำเร็จ และมีข้อห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามนำคันกระสุนไปขว้างหรือตีผู้อื่นเพียงแค่เล่นสนุก เพราะอาจทำให้ผู้ที่โดนตีเจ็บป่วย พิการ หรือถึงขั้นเสียสติได้ บาปกรรมนั้นก็จะตกอยู่กับตัวอาจารย์ผู้สร้างค่ะ ในอดีตมีพระผู้ทรงคุณได้สร้างคันธนูและก็กระสุนคตอยู่มากมายหลายท่านนะคะ เช่นทางใต้ก็ได้แก่สายเขาอ้อ มีพ่อท่านเอียด พ่อท่านทองเท่า แล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ และขุนพันธ์ได้มาเรียนวิชายิงกระสุนคตไว้อีกที ทางภาคกลางและภาคเหนือตอนบน รวมทั้งภาคตะวันออกก็มีอีกหลายรูปเช่นกันนะคะที่ทำได้สำเร็จ แล้วก็สอนลูกศิษย์กันมาจากรุ่นสู่รุ่น เช่นสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงปู่ทองวัดเขากบ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่จันทร์วัดคลองระนง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายชื่อพระผู้ทรงคุณที่ท่านทำได้จริง พิสูจน์ได้จริงค่ะ สำหรับวิชาที่2ที่ห้ามมิให้มีการถ่ายทอดต่อเด็ดขาดนั่นก็คือ วิชาเสกขี้เถ้าเป็นไฟ วิชานี้คือการใช้ขี้เถ้าที่ปลุกเสกแล้วสาดออกไปเพื่อสร้างไฟโชติช่วง สามารถเผาผลาญศัตรูให้วอดวายไร้ทางหนี แต่ถ้าหากไปตกในเขตเมืองก็จะก่อให้เกิดไฟไหม้ล้างผลาญทำให้บ้านเมืองพินาศได้ 3 คือวิชาเสกข้าวสารเป็นภูเขา เมื่อนำข้าวสารที่ผ่านการเสกสาดไปในทิศทางใดจะทำให้บังเกิดภูเขาใหญ่ขึ้นในทิศทางนั้น เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในชั่วพริบตาทำให้ธรรมชาติในพื้นที่เกิดความวิปริตแปรปรวน ก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงได้ 4. เป็นวิชาเสกทรายให้เป็นน้ำ หากใช้ทรายที่ผ่านการเสกแล้วสาดไปในทิศทางใดก็จะทำให้เกิดเป็นน้ำขึ้นในบริเวณนั้น อานุภาพแห่งคาถานี้สามารถจมเมืองทั้งเมืองลงได้เลยทีเดียว รวมแล้วเป็น4วิชาที่หลวงปู่ศุขไม่มีการสอนต่อให้บุคคลใดทั้งสิ้นค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ